มีคนเสียงแปลกๆ
เพื่อมาหายเกลือจืด
มันไม่
ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว
เด็กได้แล้วเอออยากกินไข่ตุ๋น
เออไม่ได้รอพี่เต๋ามานานแล้วอะ
ไข่จะมาลงตรงนี้ใช่ไหม
ขอชิมบ้างเด
ไม่มีน้ำตาวันเนี้ย
วันนี้ออกอะไรอะ
พี่แตงโมเปล่า
00อะในกล่อง
สำรัก
เป็นแตงโมขาวเจียวเสียวเจียว
มันจะไม่งอกในท้องไหม
เบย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 
ใครยังไม่เสร็จแล้ว
เห็นไหมล่ะครับ
อะไรพี่
ชอบเบี่ยงอ่ะ
อะไรพี่
อะไรนะ
ติดเชื้อติดเชื้อ
พามันเหวี่ยงตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว พาขี้เหวี่ยง
ไม่เหวี่ยงแล้วพี่
อย่า
เยี่ยม เยี่ย
ระวังผมระวังผม
ยังดีนะที่ขี้เหวี่ยงไม่ใช่เหวี่ยงขี้
จะพูดทำไม
อย่าพูดเรื่องนี้เวลาอาหารลูก
อันยาว
พูดแล้วจะละหาร
บีบด้วยไหม
พูดแล้วจะเลยละ
พอแล้ว
เยี่ย
กินมันอย่างเงี้ยโอ้ผมกินเลย
นี่น่าเราอิ่มแล้ว
ให้ไปหยิบมาไข่ผมนะ